ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดหนองบัวลำภูที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาประชาสัมพันธ์และก็ขอความร่วมมือพี่น้องผู้เสียสละทุกท่านนะครับ ในวันที่ 30 ธันวาคม 2568 นี้นะครับที่ภูพานน้อยเราจะมีคอนเสิร์ตการกุศลนะครับก็มีศิลปิน ตำนานเพื่อชีวิตนะครับรุ่นใหญ่นะครับก็คือวงแฮมเมอร์จะมาแสดงให้กับพวกเราเป็นคอนเสิร์ตการกุศลนะครับซึ่งเราก็ขอความร่วมมือจำหน่ายบัตรนะครับใบละ 1,000 บาทเพื่อเอาเงินทั้งหมดนะครับเข้ากองทุนมูลนิธิชลบของพวกเราและก็กองทุน ต่างๆที่ให้กับจิตอาสาเราใช้ชื่อว่ากองทุนคนดีหนองบัวลำภูนะครับซึ่งกองทุนนี้ก็จะหาเงินไว้สำหรับการใช้จ่ายเพื่อการกุศลให้กับบุคคลที่ทำงานโดยการเสียสละเป็นจิตอาสานะครับเช่นคนที่ทำเรื่องการดับไฟป่าพี่น้องชลบของเราและก็จะซื้ออุปกรณ์ในการปฏิบัติงานให้กับชลบไม่ว่าจะเป็นกระบองไฟฟ้าพวกกลวยพวกสัญญาณไฟต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือนะครับมาร่วมกันและก็ถ้าท่านใดที่ไม่ได้ซื้อคอนเสิร์ตนะครับพี่น้องก็ไปดูคอนเสิร์ตได้เป็นปกติเหมือนทุกครั้งที่เราจัดศุกร์เสาร์อาทิตย์ทั้งเดือนเนี่ยครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งแต่ถ้าท่านใดมีน้ำใจหรือว่าอยากจะบริจาคเพื่อช่วยเหลือ คนกองทุนคนดีหนองบัวลำภูก็ขอให้พวกเราได้ร่วมกันเป็น ส่วนหนึ่งในการทำงานบุญงานกุศลเพื่อช่วยบุคคลที่ทำงานเพื่อสังคมจริงๆนะครับและก็พบกันนะครับตั้งแต่ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับคอนเสิร์ตของแฮมเมอร์แต่ก่อนที่จะถึงวงแฮมเมอร์ก็มีวงอื่นเล่นก่อนนะครับและก็หลังจากแฮมเมอร์แล้ว 4 ทุ่มเป็นต้นไปก็จะมีอีกวงหนึ่งนะครับที่มาแสดงเป็นปกติซึ่งงานนี้ก็ต้องขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับเป็นเจ้าภาพเรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่องของศิลปินเพราะฉะนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้จากการจำหน่ายบัตรหรือจากการบริจาคก็จะเข้ากองทุนคนดีหนองบัวลำภูครับขอบคุณมากครับ